จะลงแดงไหมฮะ ถ้าไม่ได้กระดิกหางอะจะลงแดงไหม จะลงแดงตายไหม ถามหน่อย เฮ้ย ใจร้าย แค่นี้หันมามาเอาเรื่องเลยเหรอ ฮะ เอาเรื่องเอาราวกันเลยเหรอ แค่ไม่ได้กระดิกหางเนี่ยมันจะตายใช่ไหม ถามหน่อย ฮะ จะตายใช่ไหม มันจะตายใช่ไหมถ้าไม่ได้กระดิกหางอะถามหน่อย ฮะ ฮะเธอ แหละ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  ตะแหลที่สุดในโลกอะลูกใคร ลูกใคร ฮะ ลูกใครอะหนูอะฮะ อะไรกันกิ้งเร็วกิ้ง กิ้ง ป๊าป๊าด่าล่ะ ป๊าป๊าด่าหนู อุ๊ย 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 ใคร ใครทำ ใครทำหนู ใครทำ ชี้ ชี้หน้า ชี้หน้าเดี๋ยวมัน ตรงมือมันดิมือมันอยู่ตรงนั้นน่ะ เอาแล้ว เอาแล้ว เล็งแล้ว เล็งมือแล้ว <laughs> ไม่ใช่มือแม่มันเล็งแล้ว เอาแล้วครับ เล็ง เล็ง เล็งแล้ว ดูหน้าด้วย แม่อย่าส่องไฟใส่ตาได้ไหมอ่ะ ลืมตาไม่ขึ้น มันมืน มันมืนตาไม่ขึ้นนะแม่ ไฟส่องตา มันมืนตา ป้า เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวก่อน มองแล้วนะ เล็งแล้วนะ นั่นนั่นจะทางไหน ทางไหนมันมองขาด้วย นั่นนั่น ทั้งขาทั้งมือ เดี๋ยว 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 ยัง เตือนแล้วนะ เตือนแล้วนะ เตือนแล้ว จะนอน ยัง ยังไม่เลิกถ่ายกูอีกแม่ ดูหาง ดูหาง สังเกตหาง นอน นี่ไง อุ้ย นี่หวังว่าอย่างไวอะแม่งรู้ด้วยอะว่าไหนมือป้ามือหนูอะ แล้วถ้าเป็นมือแม่ล่ะ จะนอนนิ่ง แต่ถ้าเป็นมือป้าล่ะ อันนี้ถ้าเป็นมือแม่นะ มือแม่นะ <laughs> มันหลอนจากของป้า ยังยัง อะไรนะ มันหลอน มันหลอน
เงาเงา
มันหลอนเมื่อกี้เนี่ย มันหลอน อ่ะ ถ้าเป็นมือป้าล่ะ นี่ ตบมับ ตบมับ เออ เออ ไม่เอาแล้ว โอเค จะนอนแล้ว ไม่เอาแล้ว พอแล้ว พอแล้วจะนอน